ครับผม
สวัสดีครับผม เอฟ ซีแฟนช่องนะฮะทั้งสามช่องนะครับผม
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับผม
วันนี้ก็มีช่องไหนบ้างครับ ช่องปู่เยี่ยมพารวยช่องบ้านสวนพารวยแล้วก็ บ้านสวนบันเทิงเอาไม่ใช่เก้าแปด
เก้าแปดบันเทิง
เก้าแปดบันเทิงและเก้าแปดพารวยนะ
พารวยครับผม
อ่ะเปลี่ยนชื่อใหม่ก็บันเทิงจริงๆครับผม นะก็ แชร์แชร์กัน นะกดไลค์กดแชร์กันนะอย่าข้ามโฆษณานะครับ เพราะว่าแอดมินจะได้มีกำลังใจในการ เดินทาง ไปเอาตัวเลขดีๆมาฝากท่านนะฮะ
ครับผม
วันนี้ก็เดินทางมาหาปู่เยี่ยมก็กี่กิโลครับ
ประมาณยี่สิบกว่ากิโล
ประมาณยี่สิบกว่ากิโลนะความไกลกันนะ มาแล้วก็ต้องหาสูตรดีๆให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะ
ครับผม
อ่าสำหรับสูตรของปู่เยี่ยมก็ สูตรพระเอกที่เห็นก็หมากล้อมนะฮะ สูตรหมากล้อมนี่ดังมาอยู่ สี่ปีแล้วนะครับ
ครับผม
เข้าตลอดงวดที่แล้วก็เข้าสามตัวบน นะฮะเข้าตลอด พอพอเข้าแล้วทำไงครับผม สามสองก็มีนะหมากล้อมงวดที่แล้ว
ครับผม
แต่ว่าปู่เยี่ยมก็ทำสูตรง่ายๆให้ชมก็คือสูตรหมากล้อมน้อย ทำเพื่อให้มัน ดูง่ายขึ้นนะทำง่ายขึ้นนะ เราก็มาตามกันว่าสูตรหมากล้อมน้อยจะเข้าไหมในงวดนี้
ครับผม
หมากล้อมน้อยเป็นยังไงนะหมากล้อมใหญ่เป็นยังไงนะมันก็ ตั้งชื่อให้มันติดอยู่ในตลาดเฉยๆครับ
ครับผม
ให้มันจำง่าย หมากล้อมคือหมากอะไรนั่นแหละแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นหมากอะไร <laughs> มันกินได้ไหม มันกินไม่ได้ครับผมแต่มันใช้ซื้อลอตเตอรี่ได้
ครับผม
<laughs> หมากล้อมนะอ้าว ตามชมเลยชุดหมากล้อมนะหมากล้อมน้อยหมากล้อมน้อย เดี๋ยวเขียนหัวก่อนนะ หมากล้อมคือหมากอะไรนะไม่รู้จัก หมากต้องแล่งคือหมากอะไรนะ พอรู้จักนะหมากต้องแล่ง หมากล้อมน้อยเอาวันนี้นะ สิบหกกย หกห้าอ่าสิบหกกันยุงใช่ไหม
ครับผม
อ่ะหมากล้อมน้อยเขียนไม่ยากนะฮะ งวดนี้เราก็ต้องเขียนตัวเลขลงไปก่อนนะครับผม ที่สามสามสอง อ่า หลังจากนั้นเราก็ เดินรหัสสามหกเก้าไปแล้วสองห้านะฮะ ห้าหกนี่จะเป็นตัวเลขสตาร์ทนะฮะ
ครับผม
ห้าแปดนะอีกตัวหนึ่งแปดกับเก้านะ แปดหนึ่ง หนึ่งสองนะฮะ อันนี้เป็นตัวเลขที่มันจะมานะอยู่ในชุดหมากล้อม อ่าต่อไปเลขเลขวิ่งนะนี่นะ ทำไมวิ่งตั้งหลายตัว วิ่งจนมันเข่าแล้วพี่น้อง
<laughs> ครับผม
วิ่งตัวเดียวมันว่าเข่าวิ่งสองตัวสามตัวสี่ตัวอ่ะ เราก็มาตั้งชุดหมากล้อมลงไปนะตั้งที่ห้ากับหกนี่แหละ อ่าตั้งนะ ต่อไปตั้งอ่าเดี๋ยวเขียนให้ชัดเจนก่อน ตั้งที่ห้าหกนะครับผม ห้าหกเจ็ดแปด เขียนขึ้นไปนะ เก้าศูนย์หนึ่งสอง แล้วก็เขียนลงมานะ สามสี่ห้าหกเอา เขียนไม่เยอะนะเขียนแค่สามสามแถวพอ ถ้าเยอะไปมันจะลายตานะ
ครับผม
อ่าดีไม่ดี เอฟ ซี จะวินมองนะ เป็นลมล้มพับนะเห็นเลขหลายไม่ได้เอาน้อยๆนะ แต่ผมก็จะขีดเส้นกั้นห้องให้ดูนะ อ่ากั้นห้องให้ดู อ่าพอกั้นห้องเสร็จ เราก็จะจับเลข ใส่กันนะ อ่ะ เอฟ ซี จับตาดูให้ดีนะ ปู่เยี่ยมจะ mark ตัวเลขนะ
ครับผม
ตัวเลขนะที่จะมาจะอยู่ใกล้ๆกันนะอย่างนี้เราดูไม่ออกนะตัวเลขจะมาที่ หลักห้าหลักหกหลักแปดหลักเก้าหลักหนึ่งหลักสองนะ อ่าเรามาจับดูว่า เลขหนึ่งสองอยู่ตรงไหนนะฮะหนึ่งกับสอง อยู่ตรงนี้นะ นี่สองนี่หนึ่งนะ หลักห้าหลักหกอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ฮะ อ่าหลักสามหลักสี่ เราจะให้เป็นหลักร้อยนะ หลักแปดหลักเก้าอยู่ตรงไหนแปดเก้าอยู่ตรงนี้นะ นี่แปดเก้านะ อ่าต่อไปจับคู่ครับผม จับคู่ อ่าเลขไม่บวกไม่ลบไม่คูณไม่หารนะฉะนั้นการทำมันจึงง่ายนะจะใช้หลักการข้อสังเกตเท่านั้นเองนะ
ครับผม
อ่าไปที่ตัวไหนนะครับผม เราจับห้านะ ถ้าห้ามานะ จะมาที่ จับให้หมดเลย ห้าสองห้าสาม นะตัวแรกของมันนะจะมาที่ห้าสองห้าสาม แล้วก็ห้าหนึ่งห้าสี่ อ่าหลักหกครับผม ถ้าหลักหกมานะจะมาที่หกหนึ่งกับหกสี่ แล้วก็หกสองหกสาม อ่าได้เลขสี่ชุดนะ อ่าส่วนล่าง นะเราก็จับเหมือนกันนะจับที่หกเก้าหกแปด นะหลักห้าก็ห้าศูนย์ห้าเจ็ด นะครับผมจับมาตรงๆเลยนะถ้าจับมาพวกนี้จะเป็นตัวรองนะฮะแต่ปู่เยี่ยมจะจับให้ที่ห้องบนเท่านั้น
ครับผม
อ่ะเลขวันนี้นะฮะวิ่งที่ ตัวเดียวนะฮะ
ครับผม
วิ่งที่หก นะครับผม ถ้าเลขวิ่งที่หกจะมีหกหนึ่งหกสี่หกสองหกสามนะฮะ
ครับ
อ่า ถ้าตัวที่มันจะมามันจะมาอยู่ที่เริ่มแรกนะหกหนึ่งหกสี่นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ อ่าให้สามตัวไปเลยนะครับผม หกหนึ่งสาม สามหนึ่งหก สี่หนึ่งหกอ่าตรงๆนะ สาม หนึ่งหกเป็นสามหกหนึ่งนะสามหนึ่งหก สามหกหนึ่ง แล้วก็สี่หนึ่งหก สี่หกหนึ่ง อ่ะสำหรับในชุดหมากล้อมนะฮะชอบที่ตัวนี้นะฮะ สามหกหนึ่งแล้วก็สี่หกหนึ่ง
สามหกหนึ่ง กับสี่หกหนึ่งครับผม
ครับผม อืมสำหรับชอบ สองตัวก็ที่หกหนึ่งกับหกสี่นะฮะ
ครับผม
อันนี้เป็นชุดหมากล้อมน้อยนะฮะจะได้ประมาณเท่านี้นะครับผม อ่ะก็ลอง
อ่ะ
เอฟ ซี ก็ลองพิจารณานะนำตัวเลขไป
ครับ
จัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่กันลองดูนะฮะ
ครับผม
อ่ะ
อ่ะ
ก็ลองแคปหน้าจอกันตรงๆนะ
F เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ครับผม นี่ครับ อ่ะวันนี้ลมนิดหนึ่งนะพี่น้องเนาะ อ่ะแคปหน้าจอไว้นะครับชุดหมากล้อมนะครับผม
อืม
อ่าวิ่งห้ากับหก ใช่ป่ะอ่าวิ่งหกวิ่งหกเม็ดเดียวครับผม
อ่าวิ่งห้ากับหกแต่ชอบหกเม็ดเดียว
วิ่ง ห้าให้เด่นที่หก
อ่าแต่ห้าก็มาได้แล้วก็แปดกับเก้าแล้วก็หนึ่งกับสอง
ครับผม
ถ้าห้าหกห้าแปดห้าเก้าหกแปดหกเก้าก็มาได้เหมือนหกหนึ่งหกสี่
ครับผม อ่ะ
อ่า
เลขมีกี่คู่ มีอยู่ อ่าแปดคู่ นะครับแปดคู่เด่นที่หกหนึ่งกับหกสี่ครับผม อ่าส่วนเลขสามตัว สามหนึ่งหกสามหกหนึ่งสี่หนึ่งหกสี่หกหนึ่ง เน้นที่สามหกหนึ่ง สี่ห หกหนึ่งกันครับผมมาแคปหน้าจอไว้ครับผม เอาไปเสี่ยงโชคกันเด้อพี่น้องเด้อสลากกินแบ่งรัฐบาลคนละหนึ่งใบสองใบ เพื่อเป็นแนวทางกันนะครับผมเอาไว้เป็นอาจจะรวยในงวดนี้ก็เป็นได้นะครับผมมาอาจจะมาสามตรงตรงของปู่เยี่ยมกันนะครับผม อันนี้คือชุดหมากล้อมกันนะครับผมชุดหมากล้อมน้อย นะครับหมากล้อมน้อย ให้เน้นที่หกหนึ่งหกสี่เลขสองตัวครับผมถ้าสามตัวก็สามหกหนึ่งสี่หกหนึ่ง สำหรับงวดนี้เอาไปปังๆรวยๆกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมแคปหน้าจอเสร็จสับเรียบร้อยครับผม อันนี้ครับชุดหมากล้อมของปู่เยี่ยม ปู่เยี่ยมพารวย นะครับผม อ่ะจัดจัดเรียบร้อยครับผมอ่ะขอขอบคุณขอบคุณปู่เยี่ยมกันครับผม
ครับอำลาอาจารย์นะครับขอให้ เอฟ ซี ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ
ครับครับผม
ปู่เยี่ยมทำให้ชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะฮะ
ครับ
อย่านำไปเล่น สิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับผม เอาสิ่งที่ถูกกฎหมายคือลอตเตอรี่ฉลากรางวัลรัฐบาลนะอาจจะได้รางวัลที่หนึ่งหรือรางวัลอื่นๆติดตามมาได้นะครับ
ครับผม
อ่ะเราพบกันในคลิปหน้านะยังมีอีกหลายคลิป
ครับ
เลขล่วงหน้าเลขขึ้นป้ายเลขชี้เป้า ปู่เยี่ยมมีเยอะแยะนะฮะแต่ว่าในวันนี้ไม่สามารถที่จะ
ครับผม
ถ่ายทำให้ได้ทั่วทุกๆคลิปนะฮะ
ครับผม
ก็รอวันต่อๆไปกันแล้วกัน
อ่ะเอาไว้ติดตามปู่เยี่ยมกันนะครับผมสำหรับ เก้าแปด กับ เก้าแปด บันเทิง วันนี้ขอ เอาแค่นี้กันครับผม สวัสดีครับ
สวัสดี